สบายดีพี่น้อง ซอยซอยกันสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน อ้าหมักโมน้องแคนนี่แซ่บพี่น้องเอ้ยหมากสุดท้ายได้นี่ <coughs> ซื้อหมักโมมาหาหมาก ปันให้ซาบุไรสองเหลือสามกินหมากสุดท้ายเลย พอพอกับซองน้องพาโศกพี่น้องยามแรงแรง อาหารแรงเฮาก็สิมีอัน ลาบซอยปลานิลเฮาก็บ่ได้หากินพี่น้องเอ้ย กับหนึ่งผักอีหุ่ม หนึ่งผักอีหุ่มอ่อนพี่น้องป้า หากเฮาบ่ได้ไปเอามาดอกอันนี้ก็ ซื้อเขาเจ้า
คันนะแม่
เขาเจ้ามาขายให้
คัน คันไข่
ชื่อซอยอ้ายแน่ว่าจัง ห้างทงเดียว
ไข่ไหมไข่
บรรณาการทงหนึ่งกับหนึ่งเลยบักหลายหนึ่ง สิบพัน
อิหยัง
อาหารแรงเฮามาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนมากินข้าวแรงนำกันเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกูทุกคน
เป็นหยัง
มากินข้าวแรงนำกันแซ่บๆฮุบๆออก ใส่ถุงไว้ อืมมันแช่น้ำมันสิอันนั้น ลาบซอยปลานิ่นพี่น้องแซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนมากินนำกันเด้อ
ไม่ต้องยังคือใส่
ลาบป้าเนี่ยได้ใส่สมหมักม่วงได้มันบ่บ่มีสมหมักเล็ดบ่มีสมหมูแดง
ไปไปไป
มาเด้อมาเด้อ กินเลยพี่น้องมาเด้อ
อืมมันงามมึง
ก้างบ่คือจกปากอยู่
อืม
ยังโทรศัพท์บ่มา
สวัสดีปะลุง กินข้าวกันนะจุงเด้อ
เฮ้ยอันนั้นไปแล้ว
สวัสดีปะลูก
นั่นคือว่าข้างล่าง
ข้าวลาบปลาไปเลย
บัดนี้พี่น้องมันหมูมีหมู
แล้วก็ หนึ่งผักอีหุ่มบนไว้บาทนี่ได้กินหนึ่งผักอีหุ่มอะไรบาท ข้าวยามมันเลย หนึ่งผักอีหุ่มอ่อน
ปลาโพดจะไปเอามาใช้ได้มาขายมื้อเช้าเนี่ย สิบพัน
อิหยัง
ทั้งหมดสิบพันผักกุ่มผักอุ้ม อันนี้อ่ะงั้น
เป็นยังอ่ะ
มารถมาละกัน
ฮะ
ๆเออเพิ่นสิดื้อเพิ่นสิให้เพิ่น
ชื่อสวยอ้ายแน่ลอยชื่อสวยอ้ายแน่ลอย พี่เป็นจะขายไปเลยเช้า สีชุกว่าแพงโพดเจ้า เวลาโพดมาขายสิบพันเหรอ นะสิบพันนึงแม่ก็จะมาขายนะ เจ้าคือจะได้หลายแล้ว เอ้าสิบพันก็เอา อืมอืม เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่ไว้นะ บ้านะ อย่างนะ
อืม
ได้เงินหัวใจแล้วก็อย่าง ของโรงเรียน อย่างละตัวเนี่ย
ให้ก็
ไปรถนะ บ้า ลูกบ่ได้หรอ
อืม ยำแล้วเขานะ
ยำลูกไรยำ
ยำได้ยัง
ยำมาได้มาได้
หัวคือหยุ่งคือย้องครับ
เอาเบื่อ ยำเป็นมัน
เป็นยังสดละ
มันจะทำสดบ่
ยังเหรอ
ถึงยาบรรลุงหน่อยสิ
ไปดิไปลุงไหมลูก ไปไว้
อืม
เอาสดน้ำลูกสดน้ำมันสิแกงเขา น่
กินข้าวมันข่อยเด้อ กินข้าวมันข่อยเด้อ
มันอยู่ทางแม่ที่จ้ะแม่สดหายมา
มาพี่มาทางแม่พี่มามาทางแม่พี่มาแม่พี่สดให้มาก็จะ
ไม่น่าเขาก็สิเป็นนะกัน
เออเขาปรุงนะอันนี้ต้มไม่เคยปรุงเขาพี่หรอ เอามาครับปรุงหัวพี่อ่ะ พี่ที่แรกเหมือนกันเนาะ นี่ นางฟ้าไอ้ตุ่นไปแล้ว นอนปรุงหัวพี่
เกิดน้ำมัน
ต้นแก่เผื่อไปเห็นน่ะ
เกิดน้ำมัน
ทำในคันพายไต่เขาหน่อยนี่ คันพายขาดน่ะ
แถวบน
คันพายขานั่นน่ะปรุงหัวพี่
ขันผายใต้อยู่หน้านู้น อ่ามัมพัก นี่จะมิน เนาะคนกินผักกินเนี่ย
เขาอีหุ่มได้โซแซ่บเลย
มันจะพอมาค้ำนะเนี่ยผักหุ่มปง
หืมห่อนบ่ ห่อนนะจ๊ะ อุ่นๆ
ไอ้หุ่มปงแล้วก็ขึ้นไปขายแหละ มัดละสามบาทสามบาทเนาะ
นี่มาป่งได้นา อึดดอก
ไปหลอกไปแล้ว
เอาจะไปขาย
บ้านกินแล้ว
บ้านมันก็ได้เนาะมาสิปีก็ได้ซื้อกินก็ได้ อืม แล้วห้ามเหมือนเป็นคือบ้านของเขาบ้านของเราตลาดไม่คุ้ม ทำมากก็หลังมาซื้อแล้ว
ก็ไปหากัน
ขายขายคู่มือ
อืมขายคุ้มมือบุขาย ขายนาทีมา
ไปยังไปยัง
แต่ยังยังก็จะว่าเขามาขาย โอเคปูปลาพักหยาขากิน เนี่ยจะได้ได้ตลาดคุ้มมือ จะตั้งคุ้มมือเลยตลาด
เออกับยางก็จะ
มันยังทันกินหรอต้องตั้งคู่มือ
นี่ว่าได้แกงมาไว้เอากิโลกิเล็กมีหมด จะเห็ดมาขาย นี่เราไปขายแกงมาได้ซื้อซอยแน่เอากิเล็กโอ้ย คอยแกงกินรู้อ่ะ
โอ้ โอ้ขอยอ้อมอยู่เฮือนยังบ่เบิด
กินไหมลูก หืม เอาเผ็ดบ่เนี่ย หืมเผ็ดบ่ น้องมาต่อ
ท่านที่มาอิ่มบ่ยาย
ไปเลยกินน้ำเด้อกินน้ำเด้อ
เบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่งหาสิเบิ่งให้นี่
กินน้ำเด้อ ฮะตู้เย็นหมดแล้วน้ำมันมันมีดอกนี้
นี่
คุณ
หาจองมา
อืม พระเจ้าเห็ดขายเนาะ ต้มจืดต้มจืดย่างแก้วเขียวเขียวหวาน
ไอ้เจ้ามาแล้ว
เสียเพลง
นี่เจ้านี่ อืม
บ่ชอบ
ขยะ
อืม
มันใส่จอก ให้จะพากินอะไร
แล้วขับขับขับขาย ใช่ก็เมื่อแล้ว ทำในเมืองนะ หนักเท่ายังไม่ขาย
อย่างอย่าง
รับทุกอย่าง
อืม
ไก่หมูเฮ็ดนำตัว กดซ้ายกดซ้าย
หนอดน้ำมันออกบ่ได้หาแต่ พวกน้องผมมัน
กินหมด
บ้านเฮาเขาจะไปเห็นซื้อเอาคุณมานะตรงนี้นะ นี่กับบ้านเขาจ้ะ
อืม มีตลาดขึ้น ไม่เห็นตลาดขึ้นหรอวะ
แต่ว่าก็น่ะก็มันไม่รู้มากคือ แต่คนมาขาย มันซื้อบ่มี
ห้องน้ำก็เห็น
อืม แต่คือกูมือเป็นราคาอยู่เนาะ บ้านน้องเคียนคนหลายหลาย
เฮ็ดตลาดบ้านเฮาบ่บ้านเฮาบ่มีคนลงขาย
บ้านน้องเคียนกับไม่ได้แม่นบ้านน้องเคียนเองดอกมาขายนะเรา บ้านอื่นเขามาขาย ทางบ้านละห้า
ประมาณ แต่ว่าบ้านตัวเองบ่มาขาย บ้านอื่นเขาก็ เขามาไม่อยากบ่มีคนซื้อ มีผู้ไปตั้งไปลักอยู่หั่น โอ้ย คือบ้านขึ้นเขามาคู่มือ
เมื่อ
เขาก็ซื้อคู่มือ
อืม
มีผู้ตั้ง ไว้ละ
มันก็ไปแต่บ้านขึ้นนะบ่ะแล้วพวกอาคารมันจะออกไปขาย
อ้าวไปบ่แล้วใครอยากขายไป
พวกอาคาร ใน ในมาซื้อมันก็จะไปขาย มันไก่ ไปถึงห้องไปสิแล้วไปเหาะ ราคามันแตงจะไปเดียว ทำหยากัน
น่ะทำบ่ไปทำ
มันบอกเหาะนี่ไปเถอะเลย นะคะอาจารย์นั่นเนี่ยแดนใจใจใจ
ง่ายจัง
อาจารย์เอาไว้ขาย
ไปก็เอาไว้ขายไปก็ยาก
อืม
เฮ็ดดีดอกมันบ่
ป้าไปปลูกใหม่กันไปฮอด ยามมันอึดแห้งก็เต็มแล้ว
อเม
อืม
เม็ดนี่เอานี่ เมื่อคนเอาเบิ่ง เอาเบิ่งคนนี้ เอาแม่เบิ่ง
มันหูลูกประคองแล้วมาลูก
หนัง
แม่เบิ่งข่อย
มันคันคนร้ายหลาย
โอ้ย ให้พาเห็ดอันนี้
แล้วก็
หืม
ไอ้แก้ว
อืมแล้วเห็ดเด้อเขาจะตีเด้อ
เป็นยังไง
นี่เห็ดนี่ แก้วผ้าเห็ด
อืม มันก็จี้แฉะแล้วไง สำหรับนี้มีตาลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณผักส้มก็แล้วก็แชร์นะเด้อพี่น้องสบายดี